เกย์
กูอัดความอุบาทของเซิร์ฟเวอร์ไปลง channel กูไอ้เหี้ยไส้ไอ้สัตว์ อ่ะเอาเอาวันเนี้ยกูได้ยิงไหมเอาแค่นั้นแหละวันเนี้ยกูจะได้ยิงหรือเปล่า
พี่นัทไป
กูจะได้วางบอมไหม
พี่นัทไปวางรู้พี่เวลาไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้สัตว์ให้กูไปวางไอ้เหี้ยประตูกูยังวิ่งไม่เข้าเลยเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยอ้าวเล่นไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเชื่อกูวะเนี่ยตอนแรกอะกูตายน้อยสุดในทีมอะตอนเนี้ย กูตายแปดตัวเพราะไอ้เซิร์ฟโง่ๆแบบเนี้ยไอ้เหี้ย อ๋อ เลยไป
กูแม่งอุตส่าห์เล่นโคตรดีเลยเฮีย
เออ โหต้นเกมกูเล่นอย่าง
โอ้ยเหี้ย
work อะไอ้เหี้ยปืนตรงปืนสั้นได้หมดเลยอะเออ
ไอ้เหี้ยนันคาได้ด้วย
มันเกิดตั้งแต่
โอ้ย
เอ็มสี่ กูเลยนะเอ็มสี่ฝั่งนู้นที่กูเก็บมาเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยขอร้องขอร้องครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้วางแน่ระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยเหลือนาทีเดียวเนี่ย
วิ่งไปพี่ วิ่งไปวิ่งพี่นัทวิ่งไปผมก็วิ่งอยู่
เออกูตายแล้วกูตายแล้วเพื่อน
โอ้ยตายอีกแล้ว
กูตายแบบงงๆว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวปืนโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะเอาหมดเยอะ
โอ้
ไอ้เหี้ยนั่นมันโปปะวะ
เอาหมด
โปเหี้ยอะไรมันกระตุกเหมือนมึงไอ้สัตว์มันจะยิงกระแตกแตกแตกใส่กูอยู่เลยไอ้เหี้ย ใบสันน่ะ
กูรู้แล้วกูรู้เล่นเล่นอะไรดีไม่สั่นดีกว่าไอ้เหี้ยเรื่องแม่งเยอะ
ห่วย ไอ้เหี้ย เอ เค กูยิงไปกูยิงโดนมันห้านัดไม่ตายอ่ะกูจะร้องไห้ไอ้เหี้ย
มาดิกูมา มาดิมาดิกูมาละมามา มา มาใช่มา
นี่กูเล่นเคาน์เตอร์หรือกูเล่นเกมเชี่ยอะไรวะสิ้นหวังชิบหายเลย
มา ไอ้เหี้ยกูมา มาไอ้เหี้ยมา
มึงยิงไอ้เหี้ยอินิเชียนี้มันโลแล้วอินิเชีย
ได้แล้ว นี่ไง
ไอ้พีท
เออ
ใช่
ตายแล้วอินิเชียตายแล้วแพนดี้แพน
market พีทพีท
เก็ตอะไรวะ
ดี้ แพน
market ใน market
แผ่น
หน้าต่าง
พี่แผ่น แผ่นเลยพี่เดี๋ยวผมเองผมเองพี่ผมเองผมเองพี่ผมเอง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเล็ก
เฮ้ยได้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 แผ่นได้แผ่นได้แผ่นได้ อ๋อชิต
อันได้ด้วยไอ้เหี้ย
สี่สิบวิกับกับความทรมานไอ้เหี้ย
จะอ่อนนุ้ย
มันบอกว่าให้เตะมันออกว่ะไอ้เหี้ยมันจะไปนอน เตะมันออกมันก็ยอมแพ้ไม่ได้ป่ะวะ ยอมได้ปะเตะออกแล้วยอมแพ้ได้ปะไอ้กาย
โอ้แล้วเหี้ยนานเลยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
หนังอินเดียไอ้เหี้ย ขอเวลานอกไม่เอาไม่ไม่ขอไม่ต้องขอแล้วไอ้เหี้ยเวลานอกขอทำเหี้ยอะไร
สวยพี่ ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยได้เหรอวะ
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ได้เหรอ
ตัวเดียวพี่เราทำได้เราทำได้พี่ทำได้
ว้าวว้าว เฮ้ยมันอยู่กับบอมตัวนึงมันอยู่กับบอมตัวนึง
ทำได้พี่ ไม่มีไม่มีไม่มีใครไม่มีบอมบอมไม่มีพี่
เอ้า
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียงตีตัวเอง
มันอยู่ไหนอะตอนนี้มันอยู่เอดิโดนดึงจนมาไม่ได้ โอ้ยไอ้เหี้ย ตัวกูร้อนจี่แล้วว่ะเพื่อน
เอฟ เค เยอะเลยกับบ้า
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยที่มันบอกไปขี้ไง
อ่ะอ่ะ มีเก้าศูนย์
Let's go
เฮ้ยเราชนะเว้ยชนะเว้ยพี่เราชนะเว้ย มาแล้ว
โอ้ย
ไม่
แค่แหละไอ้เหี้ยมาแล้วพี่กูมาแล้ว
ไม่น่าชนะเลย ไม่น่าชนะเลยอะไอ้เหี้ยเราแล้วเราต้องทนเล่นสี่เกมเลยด้วย
ไอ้
โอ้โห
เหี้ยแรกสัตว์
อ้าว
อะไรวะน่ะ
ไอ้กายไปไหนอะ
กายไปไหนนะ ลีเหรอ
เฮ้ยทำไมลื่นวะ
ไปนอนเหรอวะ ไม่ใช่กายออกแล้วเกมลื่นไม่ไม่ลื่นนะไอ้เหี้ยกระตุกอยู่เลย
เออกระตุกละ
ไอ้กายไอ้กายไปแล้ว
พีทพีท พีทระเบิดไฟระเบิดไฟหน้าเอระเบิด
นะ
ไม่ไม่
ไฟหน้าเอ
ไม่ตอนนี้ไอ้กายไอ้ไอ้กายจากเราไปแล้วนะไปนอนแล้ว
ไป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 
เฮ้ยใครโหวตคิกลูมินัสอะโหวตหาพ่อเนี่ย
ใช่เหรอ <laughs>
โหวตคิกลูมินัสเฉยเลยไอ้เหี้ย
กลายไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยออกดิสไปแล้ว
มันมันไม่จบไงไอ้เหี้ยมัน
ไม่ถ้าถ้าไอ้กายออกใช่ป่ะถ้าไอ้กายออกอะรอแป๊บหนึ่งอะเราสามารถโหวตยอมแพ้ได้
ไอ้เหี้ยแล้วรอไอ้เหี้ยนี่อีกหนึ่งนาทีกว่า
ไอ้เหี้ยตัวล้อจี่เลย
อุ้ย
สลากเกมสองคน
อ่า
แต่แต่มาร์คปืนแต่มาร์คปืนไวมากนะมึงรู้ป่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟเหี้ยแต่มาร์คปืนไวมึงดูดิเห็นป่ะไอ้เหี้ยมาร์คอย่างไว โอ้ ไหนเกมไอ้เหี้ยโอ้ ไปนั่งดูอนิเมะดีกว่า
เกมดี ใช่ เราฆ่าตัวตายไหม
ฆ่าตัวตายไงไม่เอาไอ้เหี้ย เล่นเล่นมันมันเป็นอย่างเงี้ยก็เล่นอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย จริงแม่งลอกแรงแรงนี้คือไม่ควรในนี่เลยอ่ะไม่ควรเสียไม่ควรได้เลยอ่ะ เซิร์ฟมันอย่างเงี้ย น่าเกลียดจัดเลยอ่ะ ยอมไม่ได้จนว่าไอ้กายจะออก
ไอ้นั่นก็ออกไปแล้ว แล้วถ้าออกสองคนแล้วปิงแม่งดีสามห้าเลย เหี้ยจัดเลยนะ
ตอนไม่ไม่ตอนเนี้ยปัญหาไม่ได้ที่เน็ตเราเว้ยมึงเข้าใจปะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราเว้ยปัญหามันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เว้ยตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ไปอะไร
เข้าใจเข้าใจ
คนก็เล่นเท่าเดิมอ่ะคนเล่นเท่ากับเคาน์เตอร์หนึ่งอ่ะเจ็ดแสนคนอ่ะ เซิร์ฟมันไม่น่ามีปัญหาวะวะไอ้งวดที่เล่นล้านคนอ่ะไอ้ไอ้ตอนที่ beta test เคาน์เตอร์สองอ่ะคนเล่นเป็นล้านเลยเซิร์ฟไม่เป็นปัญหาเหี้ยเลย งง
เออ กูตาลายไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูจะอ้วกจริงแล้วเนี่ย
กูตัวร้อนจี่เลยเพื่อนมึงคิดดูดิ
ไอ้เหี้ยเมาไอ้สัตว์เออ ไม่กินเหล้าก็เมาได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูกูยังคิดเลยเป็น motion sick ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไอ้เวน
ไอที่ไอเกมบอกให้มันโกเอดิ วิ่งมายิงแม่ง ให้มันวิ่งมายิงเลย จบจบไปไอ้เหี้ย
อ่ะโอเคมันตกลงกู กูไม่รู้ว่ามันจะตอแหลแล้ววะแต่ถ้ามันตอแหลคือเฮี้ยแน่นอน
เชี่ยโอเคมัน
เราวิ่งไปบีไม่ได้แน่นอน
ไม่ไม่คือ คือยังไงเราก็แพ้ไง เข้าใจไหม ถึงเกมดีมาแม่งเราก็เหลือสามคน เอาชนะยากอยู่แล้วอะ สู้ให้เราแพ้ไปเลย แล้วรอจนกว่ามันจะกดยอมแพ้ได้อะ
เนี่ยจบเนี่ยน่าได้แล้วยอมแพ้ อย่างน้อยสามนาทีเออสามนาทีประมาณสองเกมเพื่อน
ก็ประมาณนั้นแหละ
มันไม่รู้มันออกก็กี่นาทีอะสิบห้าหรือสามนาทีกูไม่รู้ว่าไม่ชัวร์ว่าแต่ไอ้กายอะไปแล้วเอามาแล้วไอ้กายมาแล้ว
เว้ย
ไปไหนมาพี่
รีบเข้าเกมมาอย่าโดนแบนไอ้กาย พอเพื่อนออกให้แล้วไอ้เหี้ยมึงเข้าเกมมาเลยมึงเข้ามาไอ้นี่ไว้มามายอมแพ้
เน็ตกูหลุด
อย่าบอกอะไอ้เหี้ยที่เซิร์ฟเป็นอย่างงี้เพราะเน็ตสหรัฐมีปัญหาเว้ย
ไป
ก็ว่าเกมดีขึ้นเหรอ
โห ทุเรศจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ โอเคโอเค
ทำไมเราต้อง surrender ไอ้เหี้ย
เอาเกมดีเฉยเลย
เฮ้ยเซิร์ฟปกติโอ้โห เซิร์ฟปกติ
แย่แล้วไอ้เหี้ยสามห้าเอาวะ
โอ้
ข้างโอ้
โอ้มันไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว
โอ้ไป อ้าว ไปอีกแล้วไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วมึงกลับแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยดีแล้วเนี่ย
มันมาบีมันมาบี
เอาแล้วเหี้ยแล้วปืนกูเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า สี่ห้าอ๋อเหมือนเดิมละเหมือนเดิมละพี่เหมือนเดิมละ เป็นได้แป๊บเดียว
ทำไมกูเข้าเกมไม่ได้อะ
<coughs> เฮ้ยดีละ จู่ๆก็ดี
โอ้ โลสองตัวเอาตายแล้ว
ทำไมกูจอยไม่ได้อะ
โอ้ โอ้ ไว้แวนเพื่อนไม่ใช่อพาร์ตเมนต์
ไม่เซิร์ฟมันดึง
ทำไมกูจอยไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ฮะ
ไม่มึงออกไปแล้วไง
ประกันที่ตอบไปแล้วเหรอ
ยังนะ
ใช่
มันบอกว่าเหลืออีกหนึ่งนาที
มันมันตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่มันบอกเหลืออีกหนึ่งนาทีไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งหนึ่งรอบอะไรเนี่ยเนี่ยเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีในการละทิ้ง map อะ ไอ้นะนาทิ้ง map อะ
ผมไม่ซื้อปืนอ่ะไม่ยังไงก็แพ้ว่ะ
Let's show them who we are.
ตั้ง
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยสี่ห้าไอ้สามห้า เป็นยังไงเนี่ย
คือตัวเดินได้ปกติ
เอ
ตัวตัวตัวเดินได้ปกติแล้วเว้ยแต่แต่สิ่งของในเกมแม่งเป็นโอชีต
เอ เอหมดเลยเอหมดเลยห้าตัว
โอ้ยเหี้ยถามจริง
สู้ไม่ได้หรอเนี่ย
สู้ไม่ได้กูบอกแล้วสู้ไม่ได้ให้มันมายิงเลย
มึงดูกูยิง กูยิงเก้าตัวกูยิงเก้าตัวแต่ damage กูโคตรเยอะ
เฮ้ยนี่ไงพีเก้าศูนย์พีเก้าศูนย์แนะนำ
ไม่เซิร์ฟมันตอนนี้เหมือนเซิร์ฟจะปกติแล้วเพราะเราหลุดเกมไปสองคนนะ แล้วเซิร์ฟปกติอ่ะอันนี้เฮี้ยไปเปล่าวะฮัลโหล
อืม
These fellas are gonna regret waking up this morning.
เออเซิร์ฟปกติเหรอ
เขาบีชัวร์เลยเหี้ย
โอ้ดึงเหรอ
เฮ้ยไม่เหมือนเดิมละเป็นอีกละไม่ละดีละดีละ
หายแล้ว
บีปะ
บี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 ด่วนเลยขอด่วนด่วนเลย
วิ่งอยู่
โอ้เยอะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งดึงมาให้มันยิงอ่ะเซิร์ฟอ่ะ
A B A B
ไอ้กายเข้ามาช่วยไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
แม่งเซิร์ฟมัน วิ่งมาให้มันยิงอ่ะแค่
บีชัวร์เอเอชัวร์พี่เอชัวร์ มัน เอ บี มัน เอ บี เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกมันเออย่างเดียวเลยจะได้จบเกมไปไว
โอ้โหมันเล่นที่ไหนอะไอ้เหี้ย
โอ้มันไม่ทำอ่ะพี่
มันทำไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่ทำ
Wish they were never born.
มึงเหมือนมันอยู่ร้านเกมเดียวกับมึงอะมึงบอกให้มันอย่างนั้นน่ะมันทำไม่ได้เพื่อนไอ้เหี้ยมันต้องทำใจเว้ย
Incendiary out.
โอ้โอ้โอ้
โวยวายไปไม่ได้อะไรอะ
ดึงอีกแล้ว
บี เฮ้ย
มันแฟดปะ
ทำมิ่ง
สวยพิษบอมดรอปนี่บอมดรอปนี่
เอพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเมนตายหนึ่ง
ยิงไม่โดนเลย สามตัวเลยอะตรงหน้ากูอะเมื่อกี้
โอ้โหพี่
กูเอา <coughs> กูเอาเอาเวลาไปดู
เออวางเอ
รีวิวคอมดีกว่า
อยู่ช่องขวา
แม่งไอสัตว์กระตุกตอนกูหันไอเหี้ยเจริญเถอะ น่ายอมแพ้แล้วล่ะ
เออกดไป มันนะนี่วะ
ให้มันไปเลยให้มันไปเลยให้มันไปเลย ไม่ไหวแล้วเรา มาเซิร์ฟดีตอนคนเหลือสามคนปัญญาอ่อนจัดเลยเหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย นำมาดีๆคุย
แต่ตีไม่ดีดีไม่สุดนะ
เขาเห็นขาตัวละครนี่หว่า ลืมไป
Let's have it, lads.
เอ้านี่กูยอมแพ้แล้วนะเนี่ย
อืม
มันจะแพ้ตาหน้าเหรอ
มาบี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 
มันยอมแพ้ตาหน้าเหรอพี่
เออ
อ๋อ
Throwing fire.
ปัดติดทุก
บีบี
โอ้โห
Grenade out.
โอ้
โอ้โอ้
เบื่อเลยว่ะ
โอ้ โอ้
เบื่อเลยอะ
โอ้
เบื่อเลยอะไอ้เหี้ยพูดจริงๆนะเบื่อ
เออเฮ้ยเซ็งเลย
Laying down smoke.
รถขาสองตัวเกม
เบื่อเลยอะ
ใครเรียกมา
เลิกเถอะไอ้เหี้ย
เบื่อเลยไอ้เหี้ยแบบไม่ไม่มีอารมณ์เลยแบบ ไม่มีอารมณ์เลยอะแบบถ้าเจอ
อุ้ย